ตกถ้ำพระบึงกาฬเบียร์ น้ำตกถ้ำพระเบิ่งคนซะเบียร์ มนุษย์ นี่ก็ชาวแก๊งที่มานะครับ เปล่า นี่ที่ขายของตัวนี้มาขึ้นตรงท่าเสด็จนะ ท่าเรือท่าที่2สังเกตน้ำตรงนู้น ท่าน้ำนะ เข้าไปดู นี่เป็นท่าเรือไปน้ำตกที่คนเยอะมากเป็นอะไรที่มันเยอะมากแบบงงอ่ะ
ระดับที่167นะครับ
เห็นที่ถ่ายรูปไหม ที่ถ่ายรูปให้
นะครับเชิญนะครับ
เราได้ที่172ตัวนี้นะครับเป็นเรือท่าเรือ
168เลยครับเชิญเลยครับ
เขาเรียกรถเขาเรียกไปขึ้นเรือ168แล้วของเรา172สักพักก็ถึง
ครับ
มีคนรอขึ้นเรือเต็มศาลาเลย โอเค ยังไงเดี๋ยวขึ้นไปถึงน้ำตกเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ รู้สึกร้อนมากโคตรร้อนเลย
169นะครับ ระดับที่169ครับ
เอาละถึงแล้วนะตอนนี้นั่งเรือแล้ว ให้ดู นี่นั่งเรือแล้ว ครับสมาชิกทีมเรา นี่เรือกำลังจะออก สักพัก เดี๋ยวให้ดูน้ำตกถ้ำพระนะบึงกาฬอีกที่หนึ่งน่าเที่ยวเหมือนกันโน่นเรือกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เดี๋ยวตาเรือเราจะไม่ได้ยินเรือไปแล้ว
น่ากลัว น้ำเรือปิ่มๆสวย ถ่ายเอาน้ำเนี่ย
ทางขึ้นน้ำตกถ้ำพระบันได เจริญแล้วมึง เจ๋งนะครับทีนี้เจอบันไดแล้วฮะ ยิ้มเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้ครับต้องขึ้นไปสูงเหมือนกันนะ
ไกลบ่
ไกลพอสมควรนะใครที่มั่นใจจะมาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระต้องแบบ เป๊ะๆร่างกายพร้อม ตรงนี้ใครไม่อยากขึ้นไปก็แช่เล่นตรงนี้ได้นะนั่งเล่นตรงนี้ได้นะ มันตื้นๆนี่นะ มาดูครับ เดินเลยครับเดินนะครับ
ระวังนะเด็กๆ
นี่นะฮะเรือจะโค้งนะตอนลงเนี่ยนะ พวกนี้ก็ต้องเตรียมไปนะ ครับเรากำลังลง เรื่องผมว่ากล้องมา2อันนะผมจะ ดิจิตอลอันหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าที่จะได้ลงเป็นคนสุดท้ายนี่นะ พอเราขึ้นก็มีคนลงนะ ทีนี้เราเดินขึ้นมาดูเรื่อยๆอาจจะโค้งๆนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็ เนี่ยดูจากตั้งฉากนะครับตั้งฉากตรงโน้นเลยข้างบนโน้นน่ะ นี่นะดูตั้งฉากนะมองตรงไปข้างหน้าจะเป็นอย่างเงี้ยนะ นี่คือทางขึ้นนะครับ โอเคตรงนี้ป้ายจน เขาไม่ให้เอาขวดแก้วเอาอะไรเข้าไปนะ เอามาก็ต้องพกมาหมดเลยพวกอะไรอะ เสื้อ ทั้งน้ำแข็ง เดินมาเรื่อยๆผมเจอราวบันไดนะครับเจอราวบันได นี่นะดีที่เป็นบันไดขึ้นให้นะ แล้วก็เป็นทาง เดินอย่างเดียว คือ จะบอกว่า ไอตัวหินเนี่ยที่มันอยู่ตรงถนนน่ะที่มันอยู่ตรงพื้นน่ะนะ เรียบกิ๊บเลย คือมีการเดินผ่านตลอดมีการลูบด้วยเท้า มั่งรองเท้ามั่ง นี่นะ โอ้โหสุดๆอะ ไม้ไผ่ประมาณเนี้ยซุ้มไม้ไผ่ เฮ้ยเจ๋งอะ ตรงถ้ำพระนี่ มายากนะครับมายาก แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะมาไม่ได้เลย
เหนื่อยมาก
โคตรเลยเห็นไหม สุดๆโคตรเหนื่อย ไอ้พวกอ้วนๆขึ้นมานี่ ลดไปได้เยอะ นี่ตัวนี้ โอ้หายใจหอบเริ่มได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ เสียงเด็กร้องอะ เด็กร้องไม่ใช่งองแงนะคือ ความมันอะสนุกอะ คือน้ำตกถ้ำพระมันจะมีสไลเดอร์เป็นน้ำตกในป่าไง มีเสียงน้ำมีอะไรด้วย
เพื่ออะไรไม่มีเน็ต
สัญญาณบ่ดีเนาะลืม
เห็นนะ ตรงนี้นะเขาเขียนว่า ให้นักท่องเที่ยวรับบัตรคิวขากลับนะช่วงวันหยุดนะเพราะว่าคนเยอะมากเลยขอบอกโคตรเยอะ เดี๋ยวสำหรับชาวแก๊ง ที่อบต.นางัวเดี๋ยว ขากลับไปค่อยว่ากันอีกที จะได้ไหม ถึงลานหินนะ ลานหินนะ เหมื
เขาไม่กลัวมันไม่เห็นเขาก็ยาก
อนข้างบนอะไรภูลังกาข้างบนอ่ะผมเห็นอยู่มันมีลานอยู่ลานโน่นก็ไม่ใช่ หรอเป็นลานหินนะ ตรงนี้ก็จะมี โต๊ะเขาบอกว่าให้รับบัตรคิวขากลับใช่ไหม ประมาณนั้นนะเห็นไหมเห็นแล้วแวมแวมแล้ว วับวับแวมแวม มันก็เป็นเนินหินนะ เห็นเป้าหมายแล้วครับ น้ำตกนี่เป็นน้ำตกธรรมชาตินะคือแบบ เขามาค้นพบกันที่นี่ผมก็ไม่รู้ค้นพบได้แฮะ แต่ก็มีการปรับปรุงแต่งบ้างแหละ คิดว่านะ เพราะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอ่ะ แต่ไม่แน่อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ไม่มีอะไรปรับปรุงแต่งเลย อาจจะ เป๊ะหมดทุกอย่างเลย นี่เห็นไหมขาวๆอ่ะ <coughs>
เมื่อกี้เห็นพี่แนนไหม
นะฮะเห็นไหมฮะ น้ำตกมันก็จะมารวมกันตรงนี้นะ ทีนี้ โน่น มีเห็นสไลเดอร์เห็นอะไรอ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวให้ ถ้าไอเด็กที่เข้ามาด้วยเล่นสไลเดอร์ยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกที มันน่ามาอย่างนี้นะ เนี่ยนะ โอ้โหมีถ้ำพระ เปลี่ยนมีถ้ำเลย น่าเล่นมากสวย บอกครับว่าอลังการงานสร้างมากนี่
มันบ่ได้ซื้อมันก็ต้องกิน
เฮ้ย
เออก็ไปที่นี่แหละ
แบบ แจ๋วอ่ะ แจ๋ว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 
เดี๋ยวได้ออก2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
เนี่ยครับน้ำก็แรงนะน้ำเยอะนะ น้ำเยอะนะ สวยๆลมดีน้ำดี ตกปลาไม่ได้หรอก ไม่มีปลา
ไปเลย นั่งรถนะมันไม่ได้หรอปะ
หาที่นั่งแล้วครับหาที่นั่งแล้วครับไม่มีที่นั่งครับ นู่นน่ะตรงที่เล่นน่ะ เนี่ยตรงที่เล่น ก็ ดูนะตรงสไลเดอร์นะ มาตรงโน้นน่ะเห็นไหม เขาก็จะผลักกันลงมา นี่นะ แล้วก็จะไหลลงมาตรงเนี้ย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 แล้วก็ลงมาถึงตรงอ่างข้างล่างนะถ้าทำได้นะ ถ้าถลายไปได้เหมือนไอ้สองคนเนี้ยนะครับ กำลังจะลงอ่ะอยากลงแต่ลงไม่ได้ นี่นะ นี่ผมรู้แล้วว่าทำไมเขาเรียกน้ำตกถ้ำพระโน่นมีพระอยู่ตรงนู้นนะ จริงๆก็เหมือนถ้ำอะนะแล้วน้ำป่าไหลหลากมั้งอะไรเงี้ยมั้ง ตรงเนินนู้นก็ขึ้นได้นะ คนก็เยอะ เยอะมากเลยด้วยไม่ใช่ธรรมดา เดี๋ยวเราไปที่บึงโขงหลงต่อนะครับ เนี่ยตรงที่เล่นน้ำอ่ะ ตรงนี้ก็ที่เล่นน้ำได้น้ำตื้นอ่ะตรงฝายด้านบนเป็นเขื่อนนะ ก็เล่นน้ำสบายตรงสไลเดอร์เนี่ยน่าเล่นที่สุด โอเคน้ำตกถ้ำพระก็มีประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเก็บรูปไปฝาก